สำหรับท่านที่ใช้รถ พวก e46 e39 หรือรุ่นใหม่ๆขึ้นไปนะครับ ที่เวลาจะถอดพวงมาลัยแต่หันหลังมาปุ๊บอ้าว ไม่มีที่ถอด ไม่มีที่ถอด ไม่มีน็อตให้ถอดนะครับ ซ้ายขวาถอดไม่ได้นะครับ อันนี้วันนี้เราจะมาลองให้ดูนะครับ ว่ามันจะถอดยังไงนะครับ เนี่ยครับปุ๊บอันนี้ผมถอดมาให้ดูก่อนนะครับจะทำให้ดูว่า ระบบมันทำงานยังไง จะถอดได้ ตรงนี้นะครับ ซ้ายกับขวาจะมีรูอยู่นะครับ จะมีรูอยู่ซ้ายและขวานะครับ เราเอา ไขควงยาวๆหน่อยแบนๆยาวๆหน่อย แทงเข้ามาครับ แล้วมันจะมากดตัวนี้ แทงเข้ามาแล้วมันจะมากดตัวนี้ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยปุ๊บอ้า มันอ้าใช่ไหมจะแทงแล้วมันจะอ้าออก อ้าออกตรงนี้ แล้วสลักมันจะ ดึงขึ้นมาได้ ทางซ้ายและขวานะครับทำเหมือนกัน ก็คือพยายามใส่เอาไขควงแบน ใส่เข้ามานี่เห็นไหมไขควงแบนเข้ามาแล้วเข้ามาอันนี้ปุ๊บอ่ะ ดันปุ๊บอ้าแล้วเห็นไหมครับ มันจะอ้า พออ้าคุณก็เอามือง้างลูก Airbag ออก แค่นี้เอง ระบบมันเป็นอย่างนี้อ่ะระบบเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าแทงเลยแทงไม่ดีมันจะเลยออกมาอย่างนี้ก็ไม่ได้ อย่างนี้ ค่อยๆค่อยๆนะครับ แทงยากนิดนึง ต้องใจเย็นนิดนึง ตอนที่ใครไม่เคยแทงก็ค่อยๆแทงหายควงอย่างนี้แทงออกมา แล้วงัดออกแค่นี้เองครับง่ายๆเดือยข้างหลัง จะเป็นเดือยล็อกอย่างนี้ เวลาคุณง้างไอ้ตัวเหล็กตรงนี้ออกใช่ไหมครับ พอง้างออกคุณก็ดึงมันออกก็จบแค่นั้นเองก็ออกมาได้ ประมาณนี้ครับ
จบ